เอาละครับตอนนี้ผมก็ถึงที่สัตหีบเรียบร้อยแล้วครับลาน EOD ครับผมนะฮะบริเวณด้านขวาเนี่ยครับก็จะเป็นบรรยากาศที่ทางลูกค้านะครับของ MaxXEQUIP ครับมากางเต็นท์นะครับและบริเวณด้านหลังของผมครับเป็นเต็นท์ของ JPX ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ และนี่นะฮะตอนนี้เขากำลังเล่นเกมนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงครับบริเวณลานกลางเต็นท์ของเราครับอยู่ตรงทางเข้าเลยครับผมเสียงดังนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะเราใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX ครับต่อเข้ากับ Rooftop Tent ด้วยครับและต่อเข้ากับ Awning ด้วยนะครับ เราใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 7,000 BTU ครับพร้อมชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ฮะพิเศษกว่าเดิมครับคือเราสลับหน้ากากเอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์นะฮะช่องที่1เนี่ยนะครับเราจะเอาขึ้น Rooftop Tent ครับคุณผู้ชมและต่อมาฮะอีก ช่องหนึ่งเนี่ยครับเราก็จะเอาเข้าห้องใต้ awning ด้วยนะครับโดยที่เราจะดูดลมเย็นนะครับกลับเข้ามาผ่านแผงคอยเย็นที่ห้องใต้ awning ครับวันนี้ฮะเราจะมา test ประสิทธิภาพการทำงานครับว่า JPX ต่อระบบ 2 ท่อแบบนี้ด้วยและทำเป็นตัว Y นะครับในลักษณะตัว Y เนี่ยนะฮะจะดูว่าประสิทธิภาพการทำความเย็นทั้ง 2 ห้องในคืนนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของบูธของเราเนี่ยนะฮะบูธของเราเนี่ยครับขายแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 9,000 BTU และ 7,000 BTU อยู่ด้วยนะฮะและมีพัดลม 20 นิ้วด้วยนะครับวันนี้เนี่ยฮะก็สังเกตเลยฮะว่าลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่สนใจแอร์เคลื่อนที่ JPX อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เข้ามาสอบถามฮะวันนี้เราจะมีกิจกรรมเราจะมีการปิ้งย่างกันนะฮะแล้วก็พบปะพูดคุยกับลูกค้าของเราด้วยฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูนี่ฮะตอนนี้ฮะเราใช้แอร์เคลื่อนที่ขนาด 9,000 BTU ครับในเต็นท์ Kodiak ขนาด 10 คูณ 10 ฟุตนะฮะวันนี้เราจะมา test ประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ด้วยนะตอนนี้ผมกำลังเปิดเข้ามานะฮะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงแล้วฮะแดดกำลัง เริ่มไม่มีแล้วนะฮะเข้ามาดูครับตอนนี้ ประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่เย็นแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะเราต่อชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อไปด้วยครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU และเดี๋ยวช่วงกลางคืนนะฮะจะมาดูกันครับว่าประสิทธิภาพการทำความเย็นเป็นอย่างไรครับและจะทำอุณหภูมิได้กี่องศานะฮะสังเกตฮะเนี่ยฮะเราต่อท่อนะฮะท่อหนึ่งเป็นท่อปล่อยลมร้อนและอีกท่อหนึ่งเป็นท่อดูดอากาศครับผม เราจะต่อให้ห่างออกจากกันนะฮะผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศในงานครับ ตอนนี้กำลังเล่นเกมกันอยู่เลยฮะก็จะมี rooftop tent หลาย ๆ ประเภทหลาย ๆ แบบวันนี้ฮะ MaxXEQUIP ลูกค้า MaxXEQUIP ทุกท่านจัดเต็มมากเลยฮะเนี่ยฮะดูฮะ rooftop tent มี awning ด้วยนะครับนี่ฮะสังเกตบริเวณข้างหน้าของผมเนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศและตอนนี้ครับเขาเริ่มปิ้งย่างกันแล้วนะฮะเริ่มทำกิจกรรมกันแล้วครับวันนี้ MaxXEQUIP ก็แจกรางวัลมากมายเลยครับผมและสำหรับบรรยากาศยามค่ำคืนจะเป็นอย่างไรฮะอุณหภูมิของแอร์เคลื่อนที่ JPX จะเย็นมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนครับสำหรับตอนนี้ผมขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมกับทาง MaxX ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนกลางคืนครับ
มา เอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้ว เอาช้าแล้วช้าไปช้าไป ช้าไปช้าไป ทำไมเมื่อกี้เขาชื่อทีมสวเขาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ้าวค่อยๆครับค่อยๆครับ มือครับมือ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเร็วก็น้ำหกนะครับช้าก็ไม่ทันนะครับ ตอนนี้ เชื่อเลยว่าทั้งสวทั้งรวมมิตรมือสั่นทุกคน จากที่ ดูแล้วนี่มือสั่นทุกคน
เอาละครับคุณผู้ชมกลางคืนแล้วครับแต่ตอนนี้เราเปิดแอร์ไว้แล้วนะฮะยังไม่เย็นจับใจครับแต่ว่าวันนี้เมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วก็คือเย็นจริงๆนะฮะแต่ตอนนี้เราครอบครัว JPX ครับกำลังปิ้งย่างกันอยู่นะฮะจะสังเกตนะฮะว่าเห็นอาหารแล้วก็กำลังทำกันอย่างอร่อยอร่อยเพราะตอนนี้ทีมงานเราหิวกันแล้วนะครับวันนี้ครอบครัว JPX มีความสุขมากในการร่วมกิจกรรมแคมปิ้งกับ MaxX ครั้งนี้ฮะอีกสักครู่ครับจะมาดูนะครับว่าสภาพอากาศภายในเต็นท์เป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้และตอนนี้ผมขอรับประทานอาหารกับครอบครัว JPX กันก่อนพี่เต๋าโบกมือบ๊ายบายพี่เต๋ามาด้วยนะผู้จัดการฝ่ายขายนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งนะครับคุณผู้ชมตามสัญญาฮะเราจะ test ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์เคลื่อนที่ JPX ขนาด 7,000 BTU ครับและตอนนี้ฮะเราต่ออย่างที่บอกไปเมื่อตอนช่วงบ่ายๆนะครับว่าเราต่อชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อด้วย แล้วก็ต่อเป็นลักษณะตัว Y นะฮะ1ท่อเอาเข้า rooftop tent นะฮะอีก 1 ท่อเอาเข้าห้องใต้ awning ฮะสังเกตฮะตอนนี้นะฮะบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยเริ่มมีความเย็นแล้วฮะเพราะฉะนั้นจะมีการควบแน่นระหว่างอุณหภูมิของแอร์เคลื่อนที่ที่ส่งลมเย็นเข้าไปภายในเต็นท์ทั้งสองเต็นท์เนี่ยนะครับก็จะมีหยดน้ำเนี่ยฮะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดความควบแน่น อุณหภูมิภายนอกนะครับสูงกว่าปกติ อุณหภูมิภายในท่อลมเย็นเนี่ยครับอุณหภูมิต่ำก็เลยเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะหยดน้ำสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะมีปัญหากับแอร์เคลื่อนที่ JPX อ่ะโอเค เรามาดูฮะว่าในส่วนของ Rooftop Tent ตอนนี้อุณหภูมิที่เท่าไหร่ และจะเย็นตามที่เราโฆษณาไว้หรือไม่นะฮะตอนนี้ฮะพอดีว่าผมเอาเซ็นเซอร์อุณหภูมิเสียบเข้าไปในเต็นท์นะฮะใน rooftop tent สังเกตอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 29 องศานะฮะอุณหภูมิภายในเต็นท์ตอนนี้เราต่อท่อลมเย็นเข้าไปอย่างเดียวเนี่ยนะฮะปรากฏว่าอุณหภูมิภายในเต็นท์ประมาณสัก 22 องศา ผมจะปีนเข้าไปดูครับว่าเย็นจริงหรือไม่ครับผม โอเค ตอนนี้นะฮะผมจะใช้มือสัมผัสเข้าไปภายในเต็นท์ โอ้คุณผู้ชมครับ1 ถึง 2 คนนอนต้องบอกเลยนะฮะว่าสบายๆเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ภายใน rooftop tent ของเราเนี่ยครับทำความเย็นได้ดีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับและเดี๋ยวต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแอร์เคลื่อนที่ขนาด 9,000 BTU ต่อกับเต็นท์ Kodiak ขนาด 10 คูณ 10 ฟุตครับดูนะฮะเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพของแอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU ประสิทธิภาพการทำความเย็นเป็นอย่างไรฮะตอนนี้ครับ ก็กำลังสบายๆกับบรรยากาศของ JPX นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้ โอเคผมขออนุญาตเปิดเต็นท์นะครับ
เฮียครับ ครับเฮียรับ
เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปเลยครับเดี๋ยวกล้องตามเข้ามาได้เลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมระยอง
อันนี้คือ test คุณภาพจริงๆนะฮะ มาเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าอุณหภูมิภายในเต็นท์อยู่ที่ประมาณสัก 26 องศานะฮะพอดีเราเปิดไว้นะครับอุณหภูมิลมส่งประสิทธิภาพลมส่งอยู่ที่ประมาณ 18.6 นะฮะพอดีว่าผมตั้งอุณหภูมิไว้สูงนะฮะเพราะฉะนั้นแอร์จะตัดการทำงานนะฮะหลังจากนั้น ประสิทธิภาพการทำความเย็นจะเริ่มทำความเย็นขึ้นเรื่อยๆก็อยู่ที่ว่าเราจะเซตอุณหภูมิไว้หน้าเครื่องเท่าไหร่นะฮะอุณหภูมิหน้าเครื่อง 21 องศาถ้าเราเซตไว้ 21 องศานั่นแสดงว่าถ้าอุณหภูมิภายในเต็นท์ได้ 25 องศาเมื่อไหร่แอร์ถึงจะตัดการทำงานและถ้าภายในเต็นท์เริ่มร้อนนะครับแอร์ก็จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งข้อควรระวังของแอร์เคลื่อนที่ที่ สำหรับกิจกรรมแคมปิ้งนะฮะวางแอร์เป็นแนวระนาบนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเปิดมาประมาณสัก ทั้งวันแล้วฮะตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับก็ยังไม่เจอปัญหาน้ำเต็มนะฮะเพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกด้วยครับ พรุ่งนี้เช้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันอีกทีฮะตอนนี้ผมขอตัวไปรับประทานอาหารร่วมกับทีมงานของ JPX ก่อนนะครับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์และเจอกันตอนเช้าครับบ๊ายบาย สำหรับบรรยากาศช่วงเช้าครับคุณผู้ชมเราเก็บสัมภาระเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะและหลังจากนี้เรากำลังจะเดินทางกลับครับ สำหรับทริปนี้ครับขอบคุณ Max X ครับ MaxXEQUIP ครับผมที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมครั้งนี้ฮะบรรยากาศภายในงานก็สนุกมากครับยามค่ำคืนมีรับและแจกของรางวัลด้วยฮะ JPX เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับและเราจะไปเที่ยวไหน JPX พาเที่ยวคลิปต่อๆไปจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะฮะสำหรับวันนี้และทีมงานของผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย